ไม่คิดว่าหมูแดงฮ่องกงเนี่ยจะทำง่ายขนาดนี้มาครับทุกคนมาทำหมูแดงฮ่องกงกินกันเนื้อฉ่ำๆของหมักใช้เพียงแค่4อย่างเท่านั้น
หมูแดง
เริ่มแรกเราจะหมักหมูสันคอของเราด้วยผงหมักหมูแดงตราโลโบใส่แค่ซองนี้ซองเดียวเนี่ยแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่าน้ำมันพืชเบกกิ้งโซดานวดให้เข้ากันหมักไว้พักหนึ่งจะหมักข้ามคืนก็ได้นะครับพอหมักจนรู้สึกว่าเข้าเนื้อดีแล้วเนี่ยวางใส่ถาดเราจะเอาเข้าหม้อทอดลมร้อนหรือจะเอาเข้าเตาอบปกติก็ได้นะครับใช้ไฟอบ200 องศาประมาณ 20 นาทีเพื่อให้ตัวหมูแดงของเราเนี่ยเขาสุกทั่วทั้งชิ้นสีเขาจะฉ่ำๆแบบนี้เลยแหละครับตัวน้ำราดหมูแดงเราจะผสมน้ำเปล่ากับผงหมักหมูแดงตราโลโบซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยถ้าอยากให้เหนียวหน่อยก็ใส่น้ำแป้งมันฮ่องกงเอานะตัวซอสจะข้นๆแบบนี้เลยพอหมูของเราเริ่มเย็นตัวมาหั่นกันครับตัวหมูแดงเนี่ยรสชาติคือใช่เลยข้างในมีความชุ่มฉ่ำยิ่งเราหมักนานเท่าไหร่รสชาติก็จะยิ่งเข้าเนื้อกินกับข้าวสวยร้อนๆมีไข่ดาวสักฟองหนึ่งราดน้ำฉ่ำๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ
อื้อฮือ อืม